สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ ทางช่อง Captain DIY นะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่นี่เลยนะครับ นี่ Blue Volt นะครับ เป็นบริษัทที่รับ service เกี่ยวกับเรื่องของแบตเตอรี่รถยนต์ไฮบริดนะครับ ถ้าใครเคยติดตามช่องผมมาเนี่ยเมื่อ 3-4 ปีก่อนนะครับ เราเคยมาที่นี่แล้วนะครับ เขาให้บริการเกี่ยวกับเรื่องของรถยนต์ Toyota Porsche นะครับ แต่วันนี้นะครับผมทราบมาว่าเขามีผลิตภัณฑ์ใหม่นะครับ เรียกว่าน่าสนใจเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวเราไปดูว่าผลิตภัณฑ์ใหม่ตัวนี้เนี่ยจะน่าสนใจขนาดไหนเราเข้าไปดูข้างในกันเลยครับ ตามเลยครับ เป็นไงบ้างครับคุณน็อตเราไม่ได้เจอกันมากี่ปีแล้วครับเนี่ย
ผมว่า4 ปีได้แล้วมั้ง
4ปีแล้วโหดูแบบนานมากเลยเพราะว่าก่อนโควิดอีกนะครับแล้วก็แบบก่อนพอสมควรเลย
<laughs> ใช่ ใช่ใช่
ก็สักประมาณ4ปีเนี่ยตอนนี้ Blue World เนี่ยก็กิจการน่าจะ รุ่งเรืองดีนะครับ
ก็มีการปรับเปลี่ยนไปเยอะ
อ่า
นะครับจากอดีตที่เราเคยให้บริการแบตเตอรี่ที่เป็นกลุ่มรถ Nickel Metal Hydride ไม่ว่าจะเป็น Toyota Lexus Porsche ที่เป็นรุ่นแบต
อ่าครับ ใช่ อ่า ไฮบริดทั่วปกติใช่ไหม
NIMH ธรรมดาเนี่ยปัจจุบันเนี้ย
ครับ เป็นไงบ้างเห็นบอกมีบริการใหม่
วันเนี้ย มี ใหม่เลยคือกลุ่มรถเบนซ์
เบนซ์เหรอครับ
ตอนเนี้ยใช่แบตเป็นแบตลิเธียมเนาะ
อ่าอ่า อ๋อเป็นแบตลิเธียมแล้วเหรอครับอ๋อเบนซ์
เป็นแบตลิเธียมใช่ครับ
เป็นไฮบริดเนี่ยแต่ว่าเป็นแบตลิเธียม
ลิเธียมใช่
ไม่ใช่นิกเกิลเมทัลไฮไดรด์
ไม่ใช่แล้ว
อ๋อทำได้แล้วทีนี้บลูโว
ทำได้ทำได้
อ๋อเป็นไงบ้างครับ
ตัวนี้จะเป็นเราเป็นแบตใหม่เราเปลี่ยนแบตใหม่
แบตใหม่เลย
ใช่
ไม่ได้ว่าแบบซ่อมหรือว่า
มาทำ remanufacture ไม่ได้ทำไม่ได้เปลี่ยนด้วยแบต
ไม่ทำละ
remanufacture สำหรับรุ่นนี้นะ
อ๋ออ๋อแต่รุ่นเดิมๆยังทำอยู่มีทั้งแบบใหม่แบตใหม่
ก็คือ มียังมี
remanufacture ก็ทำ
ใช่ครับ
อ่าครับ
สำหรับรุ่นเบนซ์ที่เราให้บริการก็จะมี2รุ่นในเวลานี้จะมี
สองรุ่นอ่า
E300 BlueTEC Hybrid หรือ W212
อ่าครับ
ครับกับ S500 BlueTEC Hybrid W222
500 โหตัวใหญ่เลย
ตัวใหญ่
อ๋อ คือเขาเป็นไฮบริดไม่ใช่ plug-in นะเป็นไฮบริดก็คือไม่มีชาร์จไฟ
ไม่ใช่ครับ ครับผม ครับ
ก็คือวิ่งไปแล้วก็ชาร์จไปในตัวอย่างนั้นอ๋อแล้วแต่เป็นแบตลิเธียมด้วย
ใช่ใช่ฮะ ลิเธียมลิเธียมไอออนฟอสเฟต
โอ้โห
ใช่ครับ
แล้วเป็นไงบ้างครับ เปลี่ยนแล้ว มีลูกค้ามาเปลี่ยนแล้ว
มีครับเราทำมาได้สักระยะหนึ่งแล้วแหละ
อ๋อเฮ้ยแล้วแอบถามวันนี้เราจะได้เห็นไหม
นะครับ ได้ดูวันนี้
ไอ้ยะ
มีลูกค้าเขารับบริการด้วย
อ๋อเดี๋ยวได้เห็นของจริงเลยเพราะว่าผมไม่เคยเห็นคือผมอะเคยเห็นพวกรถไฟฟ้า 100%แต่พอเป็นไฮบริดเนี่ยไม่เคยเห็นแบบจริงจังแล้วก็อันนี้เป็นลิเธียมด้วยน่าสนใจมาก
อ่าใช่ อืม ใช่ใช่ครับ
อ่า
รถรุ่นนี้จริงๆมีมาก็ผมว่าก็เกือบ10 ปีแล้วนะเป็น10 ปีแล้ว
อืมโอ้ก็ถึงเวลาของเขาแล้วล่ะถึงเวลาของเขาแล้ว
ถึงเวลาของเขาแล้ว ใช่ใช่
นะครับแต่รู้สึกว่าถ้าเบนซ์นี่ราคาเขาจะถ้าไป ตามท้องตลาด
ผมว่าก็เทียบแล้วก็สมราคาแบรนด์เขานะ
อ่าใช่ใช่ครับ
<laughs> สมราคาแบรนด์นะแต่ว่า
<chuckles> ใช่
ตัวบลูเองเราก็พยายามที่จะหา สินค้าที่มีคุณภาพเนาะและราคาที่ลูกค้าสามารถจับต้องได้ให้เป็นหนึ่งในทางเลือก
อ่าโอเคงั้นเดี๋ยว
ประมาณนี้ครับ
พอจะมีตัวอย่างให้ดูก่อนไหมครับว่าแบบ
มี
ตัวของเบนซ์เนี่ยหน้าตามันเป็นยังไง
เนี่ยอันนี้คือแบตเตอรี่
นี่เลย
ของเบนซ์รุ่น E 300 BlueTEC Hybrid ที่เราถอดออกมาจากรถของลูกค้า
E 300 นี่คือของจริงเลย
เนี่ยหน้าตาเขาเป็นแบบเนี้ย
อะไรอย่างนี้ มันอยู่ข้างในตัวเซลล์แบตเตอรี่อยู่ข้างใน
ใช่ตัวใช่ครับโมดูลเขาเรียงอยู่ข้างในแล้วก็ตัวเนี้ยเขาส่งออกมาจากโรงงานเขาจะเป็นแบบนี้เลยนะก็คือถูกซีลถูกอะไรมาเรียบร้อยเลย
ท่านผู้ชมครับอันนี้คือมันแบบมันซีลมาแบบไม่สามารถจะเปิดได้เลยนะคือถ้าเปิดต้องแบบทำไงกรีดผ่า
เป็นการกรีดด้วยเลเซอร์หรืออะไรอย่างนั้นนะครับ
ใช้เลเซอร์ โอ
คือพวกเนี้ยมันเป็นในเรื่องของ
้
safety
ครับครับ
นะครับเราเพราะฉะนั้นเราก็จะไม่นิยมไปผ่าไปกรีดเขา
อ๋อผ่าไม่ดีนี่อันตรายนะเนี่ย
ใช่ใช่ใช่ครับ
ครับก็คือของ Blue ก็คือเปลี่ยนทั้งชุดนี้เลย
เปลี่ยนยก
ไม่มีแบบมาถอดซ่อมไม่ใช่ซ่อมคือเปลี่ยนชุดใหม่เลย
ใช่ใช่เปลี่ยนชุดใหม่ให้
อ๋อคือถ้ามาทำกับ Blue Volt ลูกค้าก็จะได้ชุดใหม่ไปเลย
ใช่ครับ
โอ้โหฟังแบบนี้แล้วอยากเห็นแล้วครับ
เดี๋ยวเราไปดูกันห้องนู้นนะฮะเชิญเลยครับผม
คุณน็อตพาไปหน่อยครับ ไปตามไปดูครับ
ครับ
นี่คือคันนี้เลยไหมครับที่ว่าจะทำนี่คือ
คันนี้เลยครับ
Benz E 300
ใช่ครับ
อ๋อนี่นะครับอันนี้ก็คือตัวแบตเตอรี่ที่เราจะเปลี่ยน
แบตเตอรี่ที่เราจะเปลี่ยนก็คือจะอยู่ด้านหน้า
อ๋ออยู่ด้านหน้า
แบตเตอรี่ไฮบริดของ Benz เนี่ยสำหรับรุ่นนี้นะจะอยู่ด้านหน้า
อ๋อไม่เหมือนพวกอันนี้จะอยู่ด้านหลัง
ใช่ตัวนี้คือแบต12
อันนี้คือด้านหน้า
โวลต์
อ๋อนี่แบต12โวลต์มี2 ลูกเหรอฮะ
ใช่ มี2ลูกครับ
อ๋อลูกเล็กนี่ลูกเล็ก1อันแล้วอันนี้ก็12โวลต์เหมือนกันอันนี้ลูกใหญ่เลย
ใช่ตัว ใช่ครับผม ใช่
แล้วทำไมต้องมี2อันนะครับ
เขาแยกกันทำงานกันครับ
แยกกันทำงาน
ใช่อย่างตัวเล็กเนี่ยเขาเอาไว้เป็น memory พวกเบาะพวกอะไรพวกนั้นไป
อ๋อเบาะไฟฟ้า
ใช่แต่ตัวใหญ่เนี่ย
คือถ้าถอดอันนี้ปุ๊บเรียบร้อยเลย
ใช่
memory หาย
ใช่ใช่ส่วนตัวเนี้ยตัวใหญ่เอาไว้พวกเครื่องพวกอะไรอย่างเงี้ยครับระบบ
และตัวใหญ่ อ๋อ
สำคัญสำคัญเนาะ แล้วก็การทำงานมันก็จะควบคู่กับตัวแบตเตอรี่ไฮบริดด้วย
โอ้ ใหญ่นะครับเนี่ย กี่แอมป์ครับเนี่ยตัวนี้92แอมป์อาวโอ้โหใหญ่
92 ใช่พวกนี้ขั้นต่ำนะต้องใช้รุ่นเฉพาะของเขาอ่ะอาจารย์มาตรงนี้พอดีเลยครับ
ขั้นต่ำ อ้าว
เชิญครับอาจารย์
โอ้โหสวัสดีครับพี่สวัสดีครับแม่สวัสดีครับนี่เดี๋ยวเอาไมค์จ่อให้นิดนึง
สวัสดีครับผมครับเจอกันอีกแล้วครับผม
เมื่อกี้เราคุยกันในเรื่องของ
ครับผม ครับ
แบต
ตัวแบต12 โวลต์
ครับผม
ตัวเนี้ยสเปคที่มันจะต้องใช้กับ รถ
รถสำหรับรถนี้นะครับผมรถรุ่นนี้อย่างน้อยก็มี
รุ่นเนี้ย
92ถึง95 แอมป์ครับ
เพราะอันเนี้ยเขาเขียนไว้ 92
ค่า CCA อย่างน้อยต้องมี 850 CA ฮะ ต้องเป็นแบต AGM เท่านั้นครับผม
850 CCA ต้อง AGM ด้วยเหรอพี่
ใช่ครับผม
ทำไม
ฮะ
ถ้าผมเอาแบบไปซื้อตามร้านทั่วไปไม่ AGM ได้ไหมแต่ว่า92แอมป์เนี่ย
ครับ ถ้าเปลี่ยนแบตผิดครับชีวิตพังเหมือนกันนะครับ
ชีวิตพังเลยเหรอคือชีวิตพังเพราะว่าอะไรจะพังครับพี่
ใช่ครับผมฮะ คือระบบ มอเตอร์ eco ก็จะพังครับผมเพราะว่าการทำงานของระบบแบตไฮบริดนะฮะ
อ๋อ
ครับผม
อันนี้เป็นเรื่อง
ต้องใช้เป็น AGM ครับผมที่มีแรงครับผมความแรงของเขานะครับ
ต้อง AGM เท่านั้นเลย อันนี้เป็นอีกหนึ่งจุด
ในการระบบ start stop ครับผม
นะเป็นอีกหนึ่งจุดอ๋อเพราะมี Start Stop
ฮะ ใช่ครับผม
โอเคอันนี้ก็เป็นเรื่องละเอียดอ่อนนะครับ
ครับ ครับผม
ผู้ใช้ต้องควรทราบต้องรู้นะครับ
ทราบใช่ครับ
ฮะอืม
โอเคอันนี้คือแบต12โวลต์
ใช่ครับผม
แบตตัวที่เป็นไฮบริดก็จะอยู่ด้านหน้า
อยู่ด้านหน้าใช่ครับผมฮะ
อยู่ด้านหน้า
จะพาไปดูพาผมไปดูหน่อยครับ
เชิญดูด้านหน้าครับผม ครับผม
อาจารย์พามาดูหน่อยครับไหน ตรงไหนครับ
ครับผมครับผมนี่ครับผมอยู่ใต้กล่องอากาศพอดีครับผมเดี๋ยว
แค่นี้เองครับ ยกออกมา
นี่ครับผม
นี่
อันนี้เลยเหรอฮะ
ใช่ครับผม
อ๋อนี่ไงมันจะเหมือนกับที่อยู่ในห้องนั้นเลยเนี่ยจำรอย
อ่า ใช่ครับ
ยิงเลเซอร์เขาได้
ครับผมใช่ครับผมตัวนี้จะเป็น ไฮบริดนะครับผมตัวนี้ฮะ
ครับ
ครับผม
แล้วเวลาเราถอดก็คือ ขันน็อตแล้วก็ดึงปลั๊ก
ใช่ครับผมฮะแล้วก็จะมีตัว น้ำยาแอร์นะครับตัวนี้จะใช้น้ำยาแอร์ตัวหนึ่งนะครับผม
น้ำยาแอร์แสดงว่าอันนี้เอาไป cooling แบบ
ที่ไป หล่อเย็นเป็นหล่อเย็นครับเป็นหล่อเย็น
เป็น liquid cooling แล้ว
คู่ ใช่ครับผม
ถ้าเป็นไฮบริดเมื่อกี้ที่คุณน็อตว่าไฮบริดทั่วไป
Cooling fan
ก็จะเป็น cooling fan ก็คือใช้พัดลม
ใช่ครับ
ใช่ครับ
cooling อ๋อนี่จะเหมือนรถยนต์ไฟฟ้าเลย
ผมใช่ ใช่ครับ
แล้วยังไงต่อครับอันนี้พอถอดมา มันก็เหมือนมันเป็นแค่ปลั๊กๆเองไงเราถอดมาแล้วเอาอันใหม่ใส่จบเลยไหม
ครับผมก็จะมี ใช่ครับผมฮะ ใช่ครับผมครับมันมีน็อตแค่3-4ตัวเองครับผมน็อตแค่3ตัวก็สามารถ
แต่กระบวนการทำงานมันจะนานกว่ารถนิกเกิล
ถอดได้เลยครับ
อ๋อนานกว่าพวกไฮบริดธรรมดา
เพราะว่า เพราะว่ากระบวนการมันจะมีเรื่องการ
ครับ
เขาเรียกว่า
เปลี่ยนน้ำยา
เปลี่ยนน้ำยามีอะไรอีก
แอร์ เวลาติดตั้งเสร็จแล้วต้องมีการ
อ๋อ
test หลายๆรอบครับผม
ก็คืออารมณ์เหมือนแบบแว็กใหม่แว็กน้ำยาใหม่
ใช่
ถูกต้องใช่ครับถูกต้องต้องแว็กน้ำยาใหม่เติมน้ำยาใหม่เลยครับฮะ
อ๋อ อืม โหนี่ก็เยอะเหมือนกันนะถ้างั้นนะครับใช่ไหมฮะ
ครับฮะ
ใช่ครับ
เห็นเมื่อกี้คุณน็อตพูดว่าประมาณ5วัน
ครับผม
โดยประมาณ
ในการทำโอ
เราจะนัดเผื่อไว้ก่อนแต่
้
นัดเผื่อไว้
ถ้าสมมติทุกอย่างมันเสร็จเร็วกว่าเราก็ให้นัดลูกค้าเข้ามา
5 วันนี่คือรวมเรื่องการทดสอบ test ระบบอะไรเรียบร้อย
โดยประมาณ
โอเค อ่ะสมมติว่าแล้วอย่างนี้ทำไงต่อครับพอรถมาถึงปุ๊บเราจะทำ
ก็เดี๋ยวให้
ไงต่อ
เทส
เด็กๆ test ลงได้เลยครับผม ติดตั้งได้เลยใช่ครับผม
โอเคอ่ะเดี๋ยวเรามารอดูกันว่าเขาทำไงต่อ
ครับครับ
และนี่ก็คือตัว Battery ลูกใหม่นะครับของทาง Blue Volt เขานะครับก็คือสเปคเดียวกันเลยผมดูแล้วความจุเท่ากันนะครับแรงดันเท่ากันแล้วก็เมื่อกี้แค่ถอดออกมาจากตัว หน้ารถนะครับแล้วก็แต่ว่ามันจะต้องมีจุดอุปกรณ์ตัวหนึ่งนะครับตัวเนี้ยนะครับเป็นเซ็นเซอร์ที่เขาจะต้องเอาของที่ติดรถมาเนี่ยมาประกอบ แต่อันเนี้ยที่เราเห็นนะครับมันแค่ว่ายกออกมาแล้วเดี๋ยวเอาอันนี้เข้าไปใส่แต่จริงๆแล้วเนี่ยขั้นตอนเขาก่อนที่จะมาถึงจุดนี้เนี่ยเยอะก็คือต้อง drain น้ำยาแอร์เก่าออกที่จะไปเอามา cooling ตัวแบตลูกนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวเอาลูกนี้เข้าไปใส่แล้วก็เอาน้ำยาแอร์เข้าไปใส่ใหม่นะครับแล้วก็ทดสอบอะไรอีกมากมายเลยก็อย่างที่คุณน็อตบอกเนี่ยประมาณ5วันแต่วันนี้เนี่ยเรามาในวันที่เขา drain น้ำยาออกไปแล้วก็จะเห็นภาพว่าเฮ้ยมันถอดออกมาแล้วก็เดี๋ยวเอาใส่เข้าไปนะฮะเดี๋ยวให้ช่างเขาทำนะเดี๋ยวเขาจะเอาใส่เข้าไปนะฮะเดี๋ยวไปรอดูต่อเลย ท่านผู้ชมเป็นไงบ้างครับหลังจากที่ได้เห็นแล้วนะครับมันดูเหมือนง่ายนะแต่จริงๆแล้วเนี่ยกระบวนการมันเยอะกว่านี้ใช่ไหมครับอันนี้คือไม่ใช่ว่าเสียบเข้าไปแล้วใช้ได้เลย
เยอะเยอะ ไม่ได้เลยไม่ได้
อันนี้เดี๋ยวต้องมีทำอะไรฮะแว็กน้ำยาแอร์เข้าไปใหม่
แว็ก ใช่ test จูนระบบ
ดูระบบก็ต้องมีผ่านคอมพิวเตอร์ด้วย
ทุกอย่าง ใช่ครับจริงๆก่อนที่จะมาถ่ายทำเนี่ยเราเตรียมงานมาครึ่งทางแล้วนะ
ครึ่งทางแล้วใช่ที่ตอนแรกบอกว่าต้อง
ครึ่งทาง
drain น้ำยาแอร์ก่อนอะไรอย่างนี้เนาะ
ใช่แล้วก็เตรียมตัว Battery ด้วย
เพราะว่าถ้าเอาแบบ 100% เลยนี่น่าจะต้องดูช่องผมประมาณ3วันนะฮะ
หลายวัน <laughs> หลายวัน
<laughs> ใช่เพราะว่า drain น้ำยาแอร์ก็นานแล้วเมื่อกี้ที่ถามนี่คือเอาอัดน้ำยาแอร์เข้าไปก็นานอีก
ใช่ นาน นานครับ
แล้วไม่ใช่ว่าจบต้องมา test ระบบโอ้โหขั้นตอนวุ่นวายอยู่พอสมควร
ค่อนข้างซับซ้อนสำหรับรถ รุ่นเนี้ย
อาจจะยุ่งยากกว่าถ้าเป็นไฮบริดทั่วไป
ใช่เพราะอันนั้นเป็นระบบแห้งไงครับ ใช่ไหมฮะ
น่าใช่
อันนี้ระบบเปียกอันนั้นระบบแห้ง
เป็น liquid cooling มันต้องมีทำค่อนข้างเยอะนะครับ
อ่า ใช่ครับ
ก็5วันผมว่าเหมาะสมแล้วล่ะอันนี้ดูรายละเอียดเยอะพอสมควรเลย
ครับ
นะฮะ แล้ว พอเสร็จตรงนี้ปุ๊บอันนี้ สอบถามว่าถ้าสมมุติ ผู้ใช้เนี่ยรุ่นนี้แล้วก็เป็น500 E E
อ่า
S 500ใช่ไหมครับ
S 500 ครับ
สนใจทักเข้ามาบอกว่าเอ้ย ราคาเท่าไหร่อะไรยังไงให้ไปเช็คราคาที่ไหนได้ครับ
ได้ก็ได้ที่เบอร์call center นะครับ 0926323683 นะครับ
ขึ้นไว้ให้
หรือ 021011954 นะครับหรือ Line @bluevolt ครับ ผม
Blue Volt
ครับผม
แล้วก็มีเว็บไซต์ด้วย
เว็บไซต์ bluevolt.com
bluevolt.com แต่ว่าเรื่องราคาเนี่ยทราบมาว่าทาง Blue Volt เนี่ยก็จะมีโปรโมชั่นเรื่อยๆเพราะฉะนั้นเนี่ยราคาอาจจะต้องเช็คเป็นในช่วงเวลานั้น
อ่ามีเรื่อยๆใช่ครับ
นะครับเวลาเข้าไปหน้าเว็บเนี่ยอาจจะเป็นราคาปกติ
ราคาปกติ
แต่ถ้าอยากทราบราคาที่แน่นอนเนี่ยโทรเข้ามาหรือไลน์เข้ามาก็ได้
ได้ครับ
นะครับก็จะมีราคาโปรโมชั่นแล้วถ้าแบบว่า ดูมาจากช่อง Captain DIY นี่มีราคาพิเศษไหมครับ
ก็เดี๋ยวดูราคาพิเศษให้
นั่นไงเห็นไหมฮะอย่าลืมบอกนะจากช่อง Captain DIY คุณน็อตอยากจะฝากอะไรถึงผู้ใช้รถยนต์ไฮบริดไหมครับทั้งที่เป็นตัว Nickel Metal Hydride แล้วก็ที่เป็นลิเธียมครับ
โอเคก็ ท้ายนี้นะครับ BlueVolt เองเราก็ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับผู้ใช้รถไฮบริดเนอะเราทำมาตลอด 5 ปีเนี่ย
อืม
เราพยายามหาทางเลือกหาแบตเตอรี่ที่มีคุณภาพนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าเราหา solution ให้ดีกว่า
อืมอืม
นะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยการแค่เปลี่ยนแบตไฮบริดอย่างเดียวบางทีมันไม่จบ
ครับ
เพราะว่าเราจะมักจะพบว่าหลังจากที่เปลี่ยนแบตเตอรี่ไปแล้วอุปกรณ์อื่นๆที่ทำงานเกี่ยวข้องกับระบบไฮบริดมันมีปัญหามันส่งผลต่อการทำงานของแบตเตอรี่มันจะขึ้นฟ้องเหมือนกับแบตเตอรี่เสื่อม
อาใช่ ใช่ อาครับ
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าหากว่าลูกค้าเนี่ยเปลี่ยนแบตเตอรี่กับเราไปแล้วนะครับแล้วเกิดโค้ดฟ้องเช่นเดิม ติดต่อกลับมาแล้วเดี๋ยวเราช่วยเช็คให้อยู่ในระยะประกัน
อา ใช่บางทีมันอาจจะไม่ได้เป็นที่แบตที่เปลี่ยนไปมันเป็นระบบอื่นเพราะเท่าที่คุยก็คือมันมีส่วนอื่นๆที่มันทำงานร่วมกัน
ใช่ใช่ ใช่ใช่ครับ
ใช่ไหมครับแต่รถมันอาจจะพูดได้ไม่ละเอียดเท่ามันก็ต้องมาเช็คแหละ
ใช่ ครับ
นะครับเพราะพวกนี้มันไม่สามารถที่แบบเจ้าของรถมาเปิดดูเองได้มันต้องผ่านเครื่องมือ
เครื่องใช่ถูกต้องครับ
ใช่ครับแล้วก็เท่าที่ผมคุยกับคุณน็อตเนี่ยก็คือว่า solution แต่ละรุ่นเนี่ยมันไม่เหมือนกันถามว่ารุ่นเนี้ยมันซ่อมได้ไหมอาจจะทำได้แต่อันเนี้ยทาง
อืม
Blue World เขา เรียกว่าวิจัยมาแล้ว
อืม
ว่ารุ่นนี้เปลี่ยนเลยเนี่ย
เหมาะกว่า
น่าจะดีกว่าผมแนะนำว่าโทรเข้ามาปรึกษาก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวทาง Blue World จะแนะนำให้ว่าควรจะทำแบบไหนที่จะดีกับรถของท่านผู้ชมมากที่สุดนะครับ
ครับผม
ก็สุดท้ายนี้นะครับก็ฝากช่อง Captain DIY ไว้นะครับแล้วก็ใครสนใจเรื่องเกี่ยวกับแบตเตอรี่รถยนต์ไฮบริดนะครับก็ Blue World เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับก็ลองพิจารณาดูก็โทรเข้ามาสอบถามได้ยังไงวันนี้ผมขอขอบคุณทาง Blue World แล้วก็คุณน็อตมากเลยนะครับ
ครับยินดีครับ
สวัสดีครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ